Toyota Fortuner Legender นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกติดเป็นชุดคานขวางกับตัวรถก่อนนะครับ ชุดคานขวางเป็น Thule wing bar ขาจับ 753 ชุด kit ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ ตัวกล่องนะครับเป็น thule motion xt xl นะครับ เปิดได้2ด้านมีกุญแจล็อกกันหาย เป็น black glossy มันเงา ถอดเข้าถอดออกได้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Toyota Fortuner Legender นะครับ กับกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ